สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบล ศรีนาวาอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 51 ตารางวา ขายบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ขายยกแปลง หนึ่งล้านห้าแสนบาท เป็นที่ขายแปลงบ้านหลังนี้อยู่ฝั่งขวาครับ ราคานี้ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ อายุของบ้านประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับผม อยู่ในโครงการหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าไม่ได้เสียค่าโครงการ เสียแต่ค่าขยะอบตเดือนละ สามสิบ บาทครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว ภายในบ้าน สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ครัวครับ โครงสร้างดีสภาพดี ดูดินแน่นหนา หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ด้วยครับ ผมให้ดูปากทางเข้ามาก่อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตความกว้าง แปด เมตรครับ จากถนนสี่เลน เข้ามาถึงที่ปีนี้ประมาณไม่เกิน ห้าร้อย เมตรนะครับ ปากทางเข้ามาก็จะเป็นถนนลาดยาง แล้วก็ต่อด้วยเข้าซอยถึงที่ปีนี้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านเดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับ ตามโขมาครับพาชมพื้นที่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านนี้หันหน้าออกไปที่ทางใต้นะครับผมล้อมกำแพงทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ทางเข้าบ้านความกว้าง ห้า เมตรครับ เดินเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้คือฝั่งซ้ายครับ มีต้นมะม่วงหนึ่งต้นวัฒนานะครับ แล้วก็มีกำแพง ข้างเคียง นี่คือเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้คือฝั่งซ้าย ตรงนี้คือหน้าบ้าน แล้วก็ระเบียงหน้าบ้านนะครับ ถัดมาตรงนี้คือฝั่งขวานะครับ ข้างเคียงก็คือฝั่งขวา นั่นคือฝั่งขวาครับ นี่คือเพื่อนบ้าน บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าอยู่กันเป็นส่วนตัว นิ่งเงียบสงบเป็นส่วนตัวเลยนะครับ ตามผมมาครับพาชมดูในบ้านเลยครับ ตรงนี้คือบันไดขึ้นทางบ้านครับ มันขึ้นมาแล้ว ตรงนี้คือระเบียงนะครับ นี่คือทางเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้คือหิ้งพระอยู่ฝั่งขวาครับ แล้วถัดมาตรงนี้ครับ ตรงนี้คือห้องที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามีคนอยู่ ถัดมาครับ ตรงนี้คือเป็นห้องที่สองครับ จะเปิดตัว ห้องที่สองคือห้องนี้เป็นห้องใหญ่ครับผม พร้อมแอร์ในตัวนะครับ ถัดมาครับ ตรงนี้คือห้องน้ำ ถัดมาครับ ตรงนี้เป็นที่ทำครัวครับ มีบันไดลงนะครับ เรื่องของตรงนี้คือหลังบ้านครับ หลังบ้าน ข้างเคียงก็ทำเป็น เหล็กแล้วก็ ไม้ฝาเชล่าครับสนใจบ้านหลังนี้นะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ และฝากดูคลิปต่อท้ายด้วยครับผมสวัสดีครับ